ลอยอย่างนี้อยากมีไว้คลอเคลียอยากจะเป็นไม้ดีไปไหนไปด้วยจะพาขึ้นหักละขึ้นเขาลงห้วยจะยอมไป ตีตาเสียดายเงินโด ไม่น่าพกเมียมา พกเมียมาด้วยนะพกเมียมาด้วยนะเนี่ยพกเมียมาด้วยนะชะพกเมียมาด้วยนะเนี่ยแม่มาที่นี่ เฮ้ย ลอยลอยอย่างนี้อยากมีไว้คลอเคลียอยากจะเป็นไม้ดีไปไหนไปด้วยจะพาขึ้นหักละขึ้นเขาลงห้วยมาด้วย พกเมียมาด้วยนะพกเมียมาด้วยนะเนี่ยพกเมียมาด้วยนะชะพกเมียมาด้วยนะเนี่ยไม่อยากจะใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์เมียมาจะพกเอามาทำไมไงไม่เก็บเอาไว้ไปไหนเป็นโสดหล่อจริงหน้าปิ๊งหน้าโกรธหล่อจ้าท่าทางยังโสดแม่ถ้าไม่รีโมทจะกดให้มาคนเดียวเสียดายจริงพกเมียมาด้วยนะเนี่ยพกเมียมาด้วยนะพกเมียมาด้วยนะเนี่ยแม่มาที่นี่พกเมียมาด้วย เฮ้ย อุตส่าห์แอบรักอุตส่าห์แอบเล็งและแม่ดัน
ต่อเนื่องช่วงนี้เลยกับทาง ที่สนีห้า โทษเพียงเขาคงจะห่วงน้องก่อน พี่จอนเป็นคนจอนจากพัดมา อยากเบาเพราะเป็นนงยาวได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนพี่กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวียนกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม่วาสนาของพี่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม่วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเพียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จอดเหมือนคนจอดจากพัดมา อยากเขาก็เช่นนมยาวสูงคา การดาพี่นี้ก็มาอยู่ด้วย เยอะ บ้านเรือนของเจ้ายังอยู่ที่ใด ละโอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นผัวนางลาได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนไม่กลัวจะโดนลาหวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี
ก่อนกับคนจน หน้ามนก็บ่นว่าเป็น ก่อนคนดีพี่เด่น เหนื่อยแย่ใจเต้นตามโต อาชื่นอกชื่นใจ ชื่นใจผัวไม่เป็นโลกทุกเย็นน้องเป็นทองพออย่างนี้ถึงลืมพี่สาวนา แม่ผู้ไข่ไก่ลงน้องพบมีไข่เต็มท้อง ว่ายไปตามลำคลอง น้ำนองลอยลงทารา ไข่ก็เต็มตัว เต็มตัวผัวก็ไม่มา น่าอายและขายหน้าแม่ปูนาเป็นดาราหาแปล เตรียมตัว สิ้นสุดกันทีน้องมีผัวไม่ไปนาน อีดอกคอคอหวาน ให้ทานละก็นุนบนแรม แม่นายไกลลง จากดงหวังจะส่งแสง ถูกกิน จนสิ้นแรงแสงลายน้อยนอนตำต้อยสมโต ชินชุกันพี่ น้องมีผัวไม่ไปนาน ไม่ดอกคอคอบานให้ทานแล้วก็นุ่นบุญแรง ผู้แม่นายไกลลง จากดงหวังจะส่งแสง ถูกกินจนเต้นแรงแสงลายน้อยนอนตำต้อยสมโต อีกหน่อย อีกที โหด้วยโหด้วยโหด้วยเอาโหด้วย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 เอาโห หมดรอขอบคุณสำหรับบัตรธรรมดาด้วยเนาะ แหมวันนี้บัตรธรรมดาเนี่ยขึ้นกันจนดึกกันเลยทีเดียวนะครับผมก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วกันเนาะ
อ่า ครับผม
โอ้ถึงน้องแดงก็มาวันนี้เพิ่งเห็นนะผม โหด้วยเอาโหด้วย ทำเรื่องคนงามขอปล่อยตามกาลวาสนา ที่ไม่มีปริญญาวันทางมองหน้าทำเมิน ลืมได้ลืมไป ลืมไปลืมได้ก็เธอ ที่จนคนรัก ที่ใต้เฮาเสียแดนเมือง เอาเดินเข้าไป เคยหุ่งเฮืองกงพาน้อยอยู่สุขสบาย ลงแกงตาได้สาบสาบ้านเมืองไว้ให้ บัดนี้จากลา ใจเสียดายเด้ สู่ดาวเพลา ลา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  เมื่อเคยอยู่ผู้เคยนอนแล้วต้องจอดจำลา บ่ให้ปานนา น้อยละกี่ร้อยพันบาท ลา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  เอาคนไทยย้ายกันไปทุกถิ่นทุกทาง จงห่างกันเด้อ ใจดำเฮานา สิบห้าปีใจดำเฮาเสียดายเด้ เมืองเฮา ลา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  สิบห้าปีที่ใจเฮา เสียแดนเมือง เคยหุ่งเฮืองกงพาน้อยอยู่สุขสบาย ลูกแกงตาได้สร้างสาบ้านเมืองไว้ให้ มันนี่จากลอย ใจสิได้เด้ เพื่อนเคยอยู่ผู้เคยนอนต้องจอดจำลา บ่ให้ปานนา น้ำตาไปไหล จงห่างกันเด้อ ใจดำโหน สิบห้าปี ใจดำเฮาเสียดายเด้ เมืองเฮา
น้อยก็เริ่มเป็นหนี้ด้วยเหตุนี้โอ้ยจึงเมา หัวเกินร้อยอยู่แล้ว หัวเกินร้อยอยู่แล้ว ตอนเริ่มรักนะหลบลง จำไม่ไหว จะร้อนไหม ดาวห้าบาทแล้วโตมาโอ้ยคนไม่ไหว จะเอา วันหนึ่งหลัง จะได้ตังค์เลยต้องคอยต้องเลี้ยงแม่ก็ต้องได้ชุด โอ้ชุดโอ้ย กะโลหัวไม่ห่วงไม่มีใคร จู่จู่เป็นนี่ได้ เป็นนี่ก็จะภูมิใจ ก็ตั้งใจทำมาหากิน ก็เต็มดินระบินก็ทนใจ ก็ตั้งใจ นี่ หาอ้อยใจทำไมต้องกิน แต่ในสิ่งมันมีสิพี่ อะไร อ้อยใจทำไมต้อง